ครับ อันนี้ก็คอมา ประกอบลูกปืนเข้าไปแล้วเรียบร้อยลูกปืนก็อยู่นี่ นี่นะลูกปืนใหม่อ่า นี่ก็สวมเข้าไปสุดปุ๊บ ตัวนี้รูนี้มันเป็นรูหัวอัจจระบีนะ มันจะมีมาให้ด้วยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีซื้อมาใส่ให้แล้ว อันนี้เป็นหัวอัจจระบี แล้วก็อันนี้เดือยตัวนี้ก็ทำแล้ว นี่ก็ล็อกอย่างนี้ ใส่เข้าไป ก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวบังคับ ให้มันอยู่ตรงศูนย์มัน มันก็จะเข้าในร่องนี้ เข้าไปในร่องแบบนี้ นี่ครับอยู่วันนี้ แล้วก็เอากบใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเราเช็คก่อน อยู่กันอย่างนี้ ก็จะอยู่กันประมาณนี้ นะ จะเสียบริมก็จะลงเข้าไปในร่องริมพอดี ถ้ามันหลวม ก็เชื่อมแต้มไว้ด้านข้างเนี้ย ได้ล็อกเดือยได้ ถ้าไม่มีริมปุ๊บมันมันจะตั้งตัว ตัวล้อแกะไอตัวดุมล้อเนี่ยมันจะตั้งยาก ถ้าไม่มีริมบังคับ อันนี้ก็เหลือ เหลือวงเลี้ยว เหลือวงเลี้ยว ให้ดูว่าองศามันจะได้เท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองวัดดูอีกทีหนึ่ง